ครับ สวัสดีครับ โอมจากช่อง ohmmu35854 นะฮะ ก็ไม่ได้ทำวิดีโอมาซะนาน พอซ่อมคอมเสร็จก็มีเรื่องวุ่นวายทำนู่นทำนี่นะฮะ ก็วันนี้เลิกงามยามดี พอดี ของเล่นสั่งไปนานแล้ว เพิ่งจะมาส่ง ก็คือ ตัวนี้ครับ Airmotion Woobi Plus มันก็เป็น หน้ากากป้องกัน PM 2.5 แหละ แต่ว่าเขาพิเศษหน่อยนึงก็คือได้รางวัลการออกแบบจาก Good Design Award มีรางวัลนะ มีรางวัล สำหรับมีรางวัลหลายที่เลยด้วย เนี่ย มี European Product Design Award มี 5-6 อันเนี่ย ดีไซน์ล้ำเก๋ๆ มาดูข้างในกล่องดีกว่าว่า มีอะไรบ้าง ในกล่องนะครับก็จะมี หน้ากาก Airmotion เป็น Woobi Plus ก็จะเป็นยางๆ นิ่มๆ ใส่
เข้าปากนี้ แล้วก็ อ้อมหัวมาเกี่ยว อีกด้านหนึ่ง ก็จะใส่ประมาณนี้ ก็ถือว่า อาจจะเล็กไปหน่อยกับหน้าผมก็ถือว่าหายใจสะดวกนะอ๋อเขาจะแถมเป็นไส้กรองมาให้ด้วย อันนี้เป็นฝาสำรองสำหรับปิดอันนี้ แล้วก็มีถุงใส่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาออกแบบมายังไงนะแต่ว่า เวลาหายใจเข้ามันจะเข้าทางนี้ เวลาหายใจออกอะรูมันก็จะเสียงออกทางด้านนี้ ตามทางที่เขาออกแบบมานะฮะแล้วก็ ตัวฟิลเตอร์เนี่ย ในกล่องเขาก็แถมมาให้2อัน อันนึงผมใส่ไปในนี้แล้วเดี๋ยวแกะให้ดูนะ เนี่ยก็มี ฟิลเตอร์สำรองในกล่องมาให้อีกอันหนึ่งจริงๆเขาให้มา2อันแต่อันนี้ผมใช้งานแล้วเป็นอันนี้ ดุย ก็ฟิลเตอร์เป็นดังนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็น product ที่โอเคนะ เพราะว่า ถ้าเทียบกับตัว 3M ที่เคยรีวิวไปอ่ะ หน้าตาดูเป็นมิตรกว่าเยอะเลย แล้วมันเล็กพกพาง่ายกว่าด้วย เพียงแต่ว่าอันนี้อาจจะ อึดอัดหน้าไปหน่อย ก็เป็นมนุษย์ผมเป็นมนุษย์หัวโตระดับหนึ่งเหมือนกันก็เลยแบบอาจจะเล็ก พูดอะไรไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่า ส่วนตัวผมว่ามันใส่สบายกว่านะ อันนู้นมัน ก็ดูหายใจสะดวกแต่ก็ คนละแบบ อันนี้ผมว่าพกพาสะดวกกว่า อันนั้นมันดู มีหน้ากากยื่นๆมีอะไรอย่างนี้ดูพลุงพลังกว่า แต่ก็ ยังไม่ได้ลองกับช่วงที่มีฝุ่น PM 2.5 มาจริงๆอะนะ ก็เลยไม่รู้ว่า มันแตกต่างกันขนาดไหน ไว้เดี๋ยวถ้า หน้าหนาว หรือถ้าอากาศกลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมว่า PM ก็น่าจะกลับมา ไว้เดี๋ยวทำคลิป วัดกันอีกทีว่า จะเป็นยังมันเป็นยังไงกันนะ แต่สำหรับอันเนี้ยถือว่าพอใจเลยแหละดี ถือว่าค่อนข้างเล็กกว่า แล้วก็พับเก็บสะดวกกว่าด้วย อันนั้นดูเป็นก้อนๆใหญ่ๆ อันนี้ดูเป็นยางๆนิ่มๆก็ ใส่ถุงไว้ก็ดูไม่หนักเท่าไหร่ก็ติดกระเป๋าไว้ เผื่อวันไหนแบบอากาศไม่ดีก็หยิบมาใส่เลยจบ ก็ถือว่า ใช้ได้ สำหรับคนหน้าเล็กก็อาจจะ รู้สึกดีกับผมนะ แต่ พอดีอันนี้ผมเป็นมนุษย์หัวโตเท่าไหร่ก็จะ คับปากนิดนึง พูดลำบากนิดหน่อย แต่ถ้าไม่ต้องพูดอะไรกับใครขึ้นรถเมล์อะไรเงี้ยก็โอเค อันนี้ก็จะถ้าต้องใส่พูดคุยอะไรกับใครก็จะลำบากนิดนึง เหมือนพื้นที่ขยับปากมันน้อย ก็ขอจบการ รีวิวไว้แค่นี้ก่อนครับ ผมเดาว่าเดี๋ยวหน้าหนาวปีนี้ก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เราก็คงจะเจอกับ PM 2.5 กันอีกทุกปีไปเรื่อยๆครับ ก็ช่วงนี้ถ้ามีเครื่องกรองอากาศอะไรที่เขาลดราคาอยู่ หรือว่า พวกหน้ากากกัน PM 2.5 ไส้กรองอะไรที่ตอนนี้ ดูเหมือนจะราคาลดอยู่ก็ ซื้อเก็บเตรียมไว้ก็ดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันมาจริงๆถึงจังหวะนั้นแล้ว เผื่อถ้าของขาดตลาดแล้วเดี๋ยว ต้องมานั่งซื้อของราคาแพงมันก็ ลำบาก ช่วงนี้ทยอยซื้อเก็บไว้ก่อนได้ก็ดี ก็ จนกว่าจะพบกันใหม่ ก็ถ้ามีข้อคิดเห็นอะไรหรือว่ามีอันไหนที่น่าสนใจกว่าก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยถ้าไม่ลำบากเกินไปนะฮะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ